สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับทุกท่านนะครับ สวัสดีกับทางช่องเรานะครับผมช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆสุขภาพดีๆนะครับ เกิดกับทุกคนทุกท่านนะครับคำเตือนนะครับก็ได้ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็จะย้ำกันอีกว่านะครับให้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ ทางช่องเรานะครับไม่สนับสนุนการพนันนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ก็ <coughs> คลิปนี้นะครับผม ก็ให้รับชมรับฟังนะครับ โดยใช้วิจารณญาณนะครับ เพราะนะครับคลิปนี้เป็น เลขโหวตนะครับ เลขผลโหวต เลขผลโหวตมาจากไหนนะครับ เลขผลโหวตมาจากนะครับ ตัวเลขที่ผมเป็นคนกำหนดขึ้นมาด้วยกัน 3 ตัวนะครับ ให้สมาชิกและก็ ผู้ที่เป็นFC นะครับ ที่ติดตามกันตลอดมาจะรู้นะครับ เลขตัวนี้นะครับ ปี 65 นะครับ ตั้งแต่ผมทำเลขโหวตมานะครับ ก็หลุดงวดเดียวนะครับ ภายใน 3 ตัวเนี้ย คือมาครับ นะครับ ไม่รู้แหละจะมาตัวไหนนะครับ เคยมาทั้ง 3 ตัวก็มีนะครับ มาตัวเดียวก็มีนะครับ มีแค่งวดเดียวผมจำไม่ได้เหมือนกันที่ไม่มาภายใน 3 ตัวที่ผมกำหนดเนี่ย แต่นะครับ มันจะมีตัวที่ เลขโหวตมาแรงที่สุดนะครับ เลขโหวตก็หมายความว่า ชอบนะครับ ใครชอบตัวไหนก็กดโหวตตัวนั้น นะครับ ใครชอบตัวไหนก็กดโหวตตัวนั้นนะครับ มันไม่ได้มีสูตรนะครับ มันก็เป็นการเหมือนว่าเรามานั่งคุยกันนะครับ เหมือนถามกันว่า เอ๊ะ คนนั้นชอบตัวไหน คนนี้ชอบตัวไหนนะครับ แล้วเราก็มากดกัน ฉันชอบตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะรวมมาให้ดูนะครับ แต่ตัวเลขผมเป็นคนกำหนดขึ้นมานะครับ เหมือนงวดที่แล้ว ก็เข้านะครับ 078 ผมให้078 แล้วไปโหวตกันเอาว่าเราชอบตัวไหนนะครับ สมาชิกก็ไปชอบตัวที่มันไม่ออก <laughs> ชอบเลข8นะครับ มันก็มาเลข0นะครับ บนล่างเลย งวดที่แล้ว นะวันที่16นะครับวันนี้ผมตั้งโหวตไว้ที่012นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลโหวตกันนะครับ จะมีเลขผลโหวตกับเลขกำลังวันนะครับ ผมจะเขียนเลขกำลังวันก่อน เลขกำลังวันนะครับ ของวันพุธนี้นะครับ ของวันพุธเนาะวันพุธที่1มิถุนายนนะครับ <coughs> ถ้าใครติดตามมาในช่อง TikTok นะครับ ก็จะรู้นะครับ ช่อง ศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ ชื่อเดียวกันนะครับ วันพุธนะครับ1 2วันพุธเนาะ ใช่ไหม126ครับ ไม่ต่างกันเลยกับวันจันทร์วันจันทร์นี่ วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหม267ดูดิครับ เดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยครับเข้าหมดเลย นะครับ26งวดล่าสุดก็26งวดก่อนก็26นะครับไปบนอ่ะที่264 2624 642อ่ะนะครับดีไม่ออก627นะครับวันพุธนี่126นะครับ1 2และ6นะครับ แบบนี้นี่ คือ ไม่รวมหลักร้อยนะครับไม่รวมหลักร้อยรางวัลที่1หลัก10กับหลักหน่วยรางวัลที่1แล้วก็หลัก10กับหลักหน่วยเลขท้าย2ตัวนะครับหลัก10หน่วยบนล่างเอาง่ายๆนะครับ ไม่ต้องรวมหลักร้อย นะครับ ไม่ต้องรวมหลักร้อยนะมาดูเลขโหวตครับ ปากกาที่เป็นสีก็ไม่รู้ไปไหนนะครับหาไม่เจอเหมือนกัน นะครับว่าจะเขียนให้มันแบบแตกต่างแล้วก็ดูแบบสวยงามนะครับ <laughs> ผมว่าอยากทำให้มันสวยงามเหมือนกันนะครับมาดูเลขโหวตนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะเข้าดูให้ ผมจะเข้าดู เลขโหวตงวดนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมกำหนดให้ที่1 0และ2นะครับแล้วก็มีหัวข้อสุดท้ายก็คือไม่มี1ไม่มี0และไม่มี2นะครับคะแนนโหวตทั้งหมดก็คือ962คะแนนโหวตนั่นคือ962ท่านนะครับที่ร่วมว่าจะชอบตัวไหนก็กดไปนะครับถ้าไม่ชอบ ทั้ง3ตัวก็มีหัวข้อสุดท้ายนะครับที่มาแรงที่สุดนะครับก็คือเลข1นะครับ 46% งวดที่แล้วถ้าชอบเลข0กันก็ มาทั้งมา2บนล่างนะครับ เลข0เนี่ย 16% นะครับ เปอร์เซ็นต์คิดจากไหนนะครับคิดจาก สมาชิกนะครับที่ร่วมกัน โหวตทั้งหมดนะครับ962คนนะครับ มันไม่ได้ระบุนะครับว่ากี่คนเราก็ไปคิดคำนวณกันเอานะครับ แต่มันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากจำนวน962คนนะครับ เลข2นะครับก็อยู่ที่ 28% นะครับ ฉะนั้นก็ เลข1มาแรงครับแต่ผมก็ไม่ได้รับรองนะ <laughs> งวดเมื่อกี้ก็เลข8มาแรงนะครับเลข8มาแรงเลข8หรือเลข7มาแรงแต่มันก็ไม่มานะครับมาเลข0เพราะผมเป็นคนกำหนดนะครับ ถ้าไม่ชอบแต่ตัวเลขที่ หลายคนชอบถ้าชอบไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ชอบส่วนน้อยก็นี่ลดหลั่นกันลงมาเลข2ตัวรองตอนลงมาก็เลข0นะครับ ไอ้ที่ชนกันเนี่ยมี2ตัวเลยนะ1กับ2นะครับ1กับ2เลขผลโหวตผมเป็นคนกำหนดนะครับ นี่เดี๋ยวดูก่อนงวดที่แล้วนะ งวดที่แล้ว ผมมีไม่หมดนะครับนี่งวดที่แล้ว078ก็ไปโหวตเลข7กันนะครับโหวตเลข7กัน 1,300 คะแนนนะครับ ไปโหวตเลข7กันซะเยอะนะครับ ที่ชนกันก็คือ1กับ2นะครับแต่ชนแรงก็คือเลข1นะครับ ชนแรงก็คือเลข1งวดเมื่อกี้ก็ชนแรงก็คือเลข7แต่ไม่มาไปมาหมดทุกตัวเลย2กับ6งวดที่แล้วเพราะมัน6 2 7นะครับเลขกำลังวันนะอันนี้พูดถึงเลขกำลังวันนะครับพูดถึงเลขกำลังวัน นะครับ ที่มันตรงกับหลักนะครับ ไหนอะ ที่มันตรงกับหลักก็จะมี นี่ครับ เลข1ที่มันตรงก็คือ เลขท้าย3ตัวเลข1ถ้ามาก็น่าจะมาหลัก10ถ้ามาน่าจะมาหลัก10เนาะ อันนี้ก็แค่เดานะครับแค่เดา ส่วน เลข0นะครับ มีอยู่ล่างนะครับ0กับ1อ่ะมีอยู่ล่างเลย1อยู่ล่างก็มีนะครับผมคิดว่านะครับ2เนี่ยถ้ามาก็อาจเป็นไปได้ นะครับอาจจะเป็นไปได้ ถ้าให้พูดถึงส่วนตัวผมนะครับผมชอบ1กับ0นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมาเลขท้ายรางวัลที่1หรือว่าจะมา เลขท้าย2ตัวนะครับ0กับ1เนี่ยผมว่า คิดว่ามันจะน่าจะมาอย่างน้อย1ตัวนะครับใครไม่ชอบแต่ผมชอบและก็อันนี้ให้ดูนะครับ อันนี้ไม่มีสูตรนะครับผมบอกนะไม่มีสูตรนะ ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจก นะครับตัวนี้ นะครับเข้าไม่เข้าไม่ก็ไม่รับรองผลเหมือนกันแต่ ที่รับรองคือที่ผ่านมานะมันเข้าจริง นี่นะครับผมทำเป็นคลิปช็อตให้แล้วนะครับ ข้ามปีครับ นี่คือล่าง012นะครับล่างถ้าติด012จะมีนี่ครับ เดี๋ยวคนที่เป็นสมาชิกกับทางช่องนะครับเดี๋ยวผมจะนำไปตัดออกให้นะครับมันจะเป็นคลิปให้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษไปนะครับแต่ผมก็ไม่การันตีหรอกแต่ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนหรอกนะครับเพียงมันเดินดีแต่ผมคิดว่ามันจะแคบเข้ามานะครับ นี่ครับ เราดูจะมาไหมเขาก็มาตลอดแหละนะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะมันมี2สูตรนะ นี่ครับอีกสูตรหนึ่ง สองสูตรที่ไม่มีการบอกสูตรนะครับนี่สูตรที่2นะครับอันนี้บนล่างนะครับ0กับ1นะครับอันนี้บนล่าง0กับ1นะครับนี่ตามสถิติเขานะครับตามสถิติ ตั้งแต่วันที่1กุมภานะครับเนี่ยไม่เคยหลุดเลยนะครับ มันมี2ตัวนี่งวดนี้ได้0กับ1นะครับมันมีบนล่าง3งวดติด บนล่างบนล่างนะครับงวดที่บนกับล่างมันออกตัวเดียวกันนะครับมันก็จะมาบนล่างตลอดนะครับ แล้วก็มาล่างบนล่างบนล่างสลับกัน นะครับเอาง่ายๆมันออกสลับกัน ล่างจะมาบนไหม นี่ของวันที่1มิถุนายนนะครับ ฝากไว้พิจารณาเลขไม่มีสูตรนะครับมีโอกาสผมบอกได้เลยนะครับถ้าพูดถึงชอบถ้ามีคะแนนให้ 100% นะผมให้ 99% นะครับไม่รู้ว่าจะมาบนหรือล่าง0กับ1สำหรับผมคิดว่ามาแรงนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้สำหรับเลขตัวนี้นะครับก็ โอเคนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับสำหรับ คลิปนี้เดี๋ยวนะ น่าจะเสร็จแล้ว นะครับ รวมเลขเด่นล่าง3สูตรก็ให้แล้วนะครับรวมเลขเด่นบนเนี่ยผมคิด พยายามจะรวบรวมมันเข้ามาครับยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้แต่ถ้ามีเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงให้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ก็หวังว่านะครับน่าจะเป็นประโยชน์นะครับน่าจะเป็นแนวทางได้ เป็นอย่างดีไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะครับขอบพระคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจกันตลอดมานะครับและอีกหนึ่ง ช่องทางนะครับ ใครนะครับ ที่อยากจะไป ร่วมลุ้นกันนะครับลุ้นผลสลากกันเดี๋ยวผมมี ไลฟ์สดให้นะครับ stream สดนะครับในช่อง เดี๋ยวผมปักลงให้นะครับในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเข้าไปได้นะครับประมาณเดี๋ยวผมนี่แหละไลฟ์สดผลสลากนี่แหละนะครับเดี๋ยวไป ลุ้นกันนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมขอบพระคุณและสวัสดีครับ